สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Real Flight Simulator นะครับ อ่าก่อนไปเล่นวันนี้นะ ผมก็จะมาพูดถึงเบรกก่อนนะ เบรกในเครื่องบินเนาะ มีคนหลายคนหลายคนเลยนะที่ถามเข้ามาว่าแบบ เอ๊ะทำไม landing อะ ทำไมแบบไม่เบรกสามหรือว่าเบรก max อ่า มีคำถามนี้เกิดขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยผมรู้สึกว่ามัน เบรกเร็วเกินไปนะ แบบเพิ่งแตะรันเวย์เบรกแล้วอะ ผมก็อยากแบบอยู่บนรันเวย์แบบ ยาวๆหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นของจริงเขาก็ต้อง รีบเบรกแล้วก็รีบเข้าทางแท็กซี่ใช่ไหม แต่ว่า ของจริงเนี่ยเขาก็จะเบรกที่ล้อไม่มากเหมือนกัน เพราะทำให้ล้อมันร้อนและอาจจะระเบิดได้ นะครับ แล้ว ก็ เบรกบนเครื่องบินเนี่ยมีหลายระบบมากเลยนะครับ มีทั้งเบรกที่ล้อใช่ไหม แล้วก็เบรกที่ สปอยเลอร์นะครับ นี่สปอยเลอร์ นี่นะครับ อ่า ระดับหนึ่งเนี่ยเบรกบนอากาศกับระดับสองใช่ไหมระดับสามอะไรไม่รู้แล้วก็ แต่ระดับสามจะเบรกบนพื้นแล้วก็เป็นตั้งแบบ auto นะ armed อันนี้ตั้งแบบ auto แล้ววิ่ง take off มันก็จะกลางเลยนะฮะ เพราะมันจับได้ว่ามีความเร็ว อ่า แล้วก็ หมดยังมาเบรกมีมีกี่ระบบ มีทั้งล้อ มีทั้งล้อ มีทั้งอ่าสปอยเลอร์ใช่ไหม แล้วก็มีที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็จะเป็น thrust reverser นะครับ แต่จริง thrust reverser ของจริงจะมีสอง step นะ มี step เบาแล้วก็ step max เออ จะมีสอง step แต่ในเกมมี step เดียว โอเคนะครับ มันก็จะมีสามระบบแล้ว มีสามระบบนี้นะ เออ ช่วยเบรก เพราะฉะนั้นเบรกที่ล้อมันก็จะ อ่า ใช้นิดเดียวนะ กันล้อร้อนเกินไปด้วย นะครับ แล้วก็เวลาล้อแตะพื้นเนี่ยมันจะมีแรงเสียดทานอยู่แล้วเนาะ มันก็จะแบบ ทำให้เครื่องหยุดเร็วมากขึ้นด้วย ก็เหมือนเวลาบิน เวลา landing ตอนฝนตก มันก็จะ นักบินก็จะลงแรงๆใช่ไหม เพื่อสร้างแรงเสียดทานให้ล้อ ถ้าลงค่อยๆเนี่ยอาจจะลื่นก็ได้นะ เออ โอเคนะครับ หมดข้อปัญหานี้แล้วเนาะ ไขข้อสงสัย ผมก็เลยต้องเบรกเบรกล้อใช้นิดเดียวนะ ต้องใช้เบรกนิดเดียว เพราะว่าจริงๆในเกมมันก็ไม่อะไรมากหรอก เออ แต่ว่าแบบมันไม่อยากให้มันเบรกเร็วเกินไป เอาง่ายๆ เออ เริ่มพูดมารู้เรื่องแล้วเนี่ย โอเค นั้นไปกันเลย จริงๆก็นั่งฝั่ง co-pilot ก็ขับไม่ถนัดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรละ take off มันก็ทำได้อยู่นะฮะ อันนี้เราไปกันเลยนะครับ วันนี้บินเส้นทางอ่าสุวรรณภูมิ Jfk John F. Kennedy นะครับ เดี๋ยวนี้เขาฮิตไปฉีดวัคซีนกันนะครับ ลงที่นิวยอร์กนะ เราก็บินไปส่งผู้โดยสารไปฉีดวัคซีนกัน โดย เอ สามสองศูนย์ เลยนะฮะ มันเล็กไปปะวะ จะไปถึงวะ ของจริงนี่บินไม่ถึงนะเนี่ย เอ สามสองศูนย์ นี่
Eighty knots.
บินไกลสุดประมาณญี่ปุ่นน่ะ เห็นนักบินก็พูดมานะ เพราะวิสัยมันบินได้หกชั่วโมง อืม
V one.
จากน้ำมันเต็มถังนะครับ เอาผมไม่ได้ กางแฟบด้วยแหละ
Positive rate. Flaps. Gear up.
ถ้าเป็นของจริงนี่เครื่องเตือนนะว่าการ take off มีปัญหาอะไรประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าแฟบไม่กาง เครื่องมันไม่ยอมไม่ take off เลยนะครับ มันจะเตือนลั่นห้องไปหมดเลย แต่อันนี้มันเกมนี้ทำไมไม่เตือนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าไม่ใช้แฟบเนี่ยบินไม่ขึ้นด้วยแหละ ของจริงอ่ะ อันนี้ก็แบบบินขึ้นเนาะ ไอ้คำว่า real flight นี่ไม่รู้ว่า real ตรงไหนนะ น่าจะ real ที่อากาศหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะบินตามเส้นทางนะครับ ยังไม่ใช้ เอ่อ autopilot
Flaps.
โอเค ตอนนี้ผมก็เปิด autopilot เป็นที่เรียบร้อย บินสูงกว่าความ เอ่อ บินสูงกว่าที่ ที่ตั้ง ที่มันตั้งไว้ด้วยนะ มันบิน สามพัน ฟุต บินขึ้นมา หกพัน กว่าละ ก็ปล่อยให้มันทำงานไปนะฮะ มันเกินมันก็บินลงเองแหละ ขี้เกียจปรับตรงนี้ด้วย เออบิน แต่จริงบินต่ำไปเนาะไปต้องเมกาไม่บินต่ำก็ไม่รู้ มันเนี่ยค่อยๆสูงไง แต่ว่าแบบ รีบรีบ สักสี่หมื่นเลยแล้วกัน ความเร็วสัก สามร้อยน็อต ไป เห็นเขาบินจริงๆเนี่ยบินโอ้โห หกเจ็ดร้อยน็อตกันเลยนะ เออ แหมกดเพลินเลยกู บินไวๆได้ถึงไวๆน้ำมันก็หมดไวด้วยนะครับ ผมว่ามันบินไม่ถึงหรอก ถ้าผมจะนั่งเอา ถ้าผมจะนั่งเล่นไปเนี่ย แบบสิบสองสิบสามชั่วโมงแหละ ผมว่ามันบินไม่ถึงหรอก เนี่ยดูน้ำมันมีเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันก็จะเตือนนะ ถ้าแบบน้ำมันหมดอะไรเงี้ยแบบ อันนี้มันเช็คไม่ได้ละ มันไม่ได้อยู่บนพื้น จริงๆมีมาทำไมไม่รู้แผงเนี่ย คือทำไมเสียงมันเหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันมีบางอันที่แบบเสียงไม่เหมือนกัน มีไม่กี่อันสองสามอันเนี่ย ที่เหลือแม่งเสียงเหมือนกันหมดเลย อันนี้เป็นสายการบินอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มันรู้ฟังฝั่งไอ้นี่บ้าง passenger ดูจะบินไปถึงนู่นกี่โมง Estimate time to destination สิบเจ็ดชั่วโมง ยี่สิบเก้านาที ก็คือเราบินไป สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ อืม ถ้าไม่นั่ง Business Class หรือ First Class นี่ก็ไปเหมือนกันนะครับ อาจจะต้อง อ่า เรียนกายภาพเลยนะครับ Local time สิบ สิบหกโมง เอ้ย สิบ สิบเอ็ดโมงสิบเจ็ด ทำไมมันอยู่ที่หก หกพันกว่าฟุตเนี่ย กูตั้งไปสี่หมื่นนะเฮ้ย มันมันขึ้นช้าจัง คือบางครั้งมันก็ขึ้นช้าไปมันไม่ทันใจเลย แล้วบินไปถึงนู่นกี่โมง มันไม่บอกด้วย บินมาสิบเจ็ดนาทีแล้ว Arrival time สิบเจ็ดสี่ห้า ไปถึงนู่น สิบเจ็ดสี่ห้า ใช่ป่าวะ เออ ใช่ Ground speed สามร้อยห้าสิบห้า Altitude เจ็ดพัน แล้วโอเค ดูตรงหน้าต่างกันบ้าง มันก็ขึ้น ขึ้นไม่ชันมากอะ เอาสัก สี่พันหนึ่งร้อย ฟุตต่อนาทีไปเลย เครื่องบินลำนี้ตันได้ที่ สามร้อยห้าสิบ น็อตเลย น็อตเอง ต้องไปเรียนภาษาไทยเพิ่มละ เป็นแล้วว่าช่วงนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย อ๋อ มันไม่ได้ตันแค่นั้น มัน มันอะไรวะ ออกมาไม่หมด โอเค ยิ่งพูดยิ่งไม่รู้เรื่องแล้ว นั้นเดี๋ยว เอ่อ เจอกันใหม่ตอน landing เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ใช้ Auto Landing อยู่ เอ พี พี นะฮะ Auto Approach เอ็น เอ วี ก็ Navigator นะฮะ A ทับ P ก็ Auto Pilot เห็นไหมมันขึ้นสัญลักษณ์ เอ พี พี ใต้ A ทับ P ก็คือใช้ Auto Approach อยู่นะครับ เอช ดี จี เอ่อ Heading นะฮะ เอส พี ดี Speed นะฮะ ไม่ใช่ เอส พี ดี เอ่อ Slider อันนั้นไม่ใช่นะครับ แล้วก็ เอ แอล ที Altitude นะฮะ วี เอส นี่คือแบบองศาการเชิดหัว
Flaps.
ของเครื่องบินนะครับ ต่อนาที ก็สำหรับใครไม่รู้ก็รู้ไปซะตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไม่เครื่องบินบินงี้วะ
Flaps. Gear down.
รันเวย์อยู่ข้างหน้าแล้วมันบินแบบว่าแม่งเหมือนไม่ลงอ่ะ เออ งงเหมือนกัน อันนี้คือสภาพในอเมริกานะฮะ จอห์น เอฟ เคนเนดีก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ลงตอนกลางคืนนะฮะ ต้องใช้ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้หน้ากากไฟฟ้าเนี่ย ชื่อไอ้ เอช ยู ดี เนี่ย ต้องใช้นะฮะ ไม่นั้นไม่ได้เลยนะครับ พัง one thousand แปลว่าอะไรครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ H อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด องศา เดี๋ยวจะเป็น Manual Landing นะฮะ ดูทรงแล้วไม่ได้ละ เออ ถ้ามันแปลกๆวะ five hundred แล้วนะครับ เออ เกินไปเปล่า เนี่ยมันอยู่ที่ ร้อยสามสิบ น็อตใช่ไหม เดี๋ยวพอล้อแตะพื้นปุ๊บแม่งความเร็วหายพรวดเลย หรือมันจะลงให้กูสำเร็จไหม ไอ auto landing เนี่ย ค้างอ่ะค้างเกมค้างครับ ทำไมเกมค้างวะ ได้ยินแต่เสียงเครื่องยนต์นะฮะตอนนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคครับ หายค้างแล้วนะครับ Retard เออ เห็นไหมความเร็วหายพรวดเลย ผมจะไม่ใช้ Touch Reverser นะฮะ โอเค Where is the gate? ไม่เจอทางเลี้ยวเลยวะ ทางเลี้ยวอยู่ไหนอะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเกตอยู่ไหน โอเค ทางเลี้ยวอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ไฟ ไฟแท็กซี่ก่อน โอเค เร่งเครื่อง คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะครับ เกตมันอยู่ทางนู้นนี่ว่า โอเค นั้นไปทางนี้นะฮะ โห และไกลด้วยนะ ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย เกตไกลมาก นี่มีแบบมี มีฟงมีไฟส่องเข้ามาในเครื่องบิน เดี๋ยวนี้เกมก็เริ่มแบบเก็บดีทง detail มากขึ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวกูจอดไว้กลางลานนี่ก็ได้ ขี้เกียจไปเกตไกล โอเคฮะ จอดแม่งเนี่ยแหละ ไปผู้โดยสาร drop งี้ดีกว่า โอเคฮะ brake parking โอเค ก็ใครชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ทำไมต้องพูดคำนี้ด้วยทุกช่องเลย เป็นคนดูใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ คำพูดคำจาอะไรที่ดูไม่เหมาะสมนะ ก็ ลืมๆกันไปนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ คำพูดคำจาอะไรที่ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนท้ายคลิปแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ one thousand แปลว่าอะไรนะฮะ และ อี พี นี้ อี พี ที่จะเออเดี๋ยว เออ มันก็ต้องแบบใส่ชื่อคลิปอะเนาะ อืม ก็ one thousand แปลว่า แล้วก็ five hundred แปลว่าอะไรนะ แล้วก็ twenty five hundred แปลว่าอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.